คุณดุยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งค่ะคุณเคกับคุณแจ็คกี้
ครับ
ตามสบายเลยนะคะ
อืม โอ้โห
บ้านครูหนุ่ยน่าอยู่มากเลยครับ
ขอบคุณค่ะตอนนี้อยู่กันเองสองคนตายาย
อ๋อครับ
ลูกหลานอยู่ญี่ปุ่น
ว้าว
อืม
กำลังน่ารักเลยครับ
ค่ะ หลานคนโต3
อ๋อ
ขวบค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
คนเล็ก 2 ขวบคนโตชื่อมิคุจัง
ว้าว
คนเล็กคือไอริจัง
อ๋อ
ว้า
ค่ะอันนี้คุณแม่เขาตอนเด็ก
น่ารักจัง อ๋อเหมือนกันเลย
ลูกสาว
ยังนึกว่าคนเดียวกัน
<laughs> เหมือนกันเลย
ลูกสาวคุณครูค่ะคือคนนี้
เออใช่ใช่ อืม
น้องจอย
โอ้โห
ค่ะ
เหมือนกันเลยแล้วทีนี้
พูดถึงเรื่องกล้อง
พอใช่พอดี พี่แจ็คกี้อ่ะ
ค่ะ
เขาสนใจเรื่องกล้องตัวหนึ่งที่คุณหนุ่ยมีอยู่
โอเค
เรื่องกล้องฉาย
กล้องฉายหนังใช่กล้องฉายหนังใช่ใช่
ลองฉายหนังค่ะ
อันนี้ขออนุญาตดูเลยไหม
ยินดีค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
อายุกล้องนี้คิดว่า40 กว่าปีแล้ว
อ๋อครับ
ค่ะกลายเป็นของโบราณและแอนทีคแล้ว
อืม โอ้
สวยไหมคะ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ
อันนี้ก็ต้องใช้ฟิล์ม8
อืม
มิลในสมัยนั้นนะ
ใช่
เป็นยุค
อืม
ต้องใช้
แรกๆหาท่าน
8 มิล
ได้ได้ครับ
คู่มือพร้อมเลยนะคะ
คู่มือก็มีนะโอ้น่าสนใจมากเลย
อืม
ปกติสมัยก่อนเนี่ยก็เอาไว้ดูหนังที่บ้าน
อืม คู่มือด้วยนะครับ
มีคู่มือพร้อม
โอ้
อย่างนี้เรามีกล้องแล้วเราเปิดโรงหนังกันเลยดีกว่า
อันนี้
<laughs> ค่ะ
โอ้มีคู่มือทุกอย่างเลยแล้ว
ค่ะ
Make in Japan ด้วย รู้สึก
Make in Japan นี่หิ้วมาจาก Japan โดยตรง
อ๋อ
ค่ะ
สนใจสิ พี่
ผมเป็นคนชอบดูหนัง
คุณ ค่ะ
และแต่ยุคนี้เนี่ยคือแล้วแต่เด็กสมัยเด็กๆเราจะเห็นหนังกลางแปลงที่เครื่อง
อืม
โอ้ใช่
ใหญ่ๆแล้วเสียงมันดัง ไอ้ที่สำคัญคือตอนนั้นนะไอ้นักพากย์อะคนเดียวนะเล่นทุกเสียง
ค่ะ
สุดยอดเลยแต่ก่อน
ค่ะ
เมื่อก่อนก็เกลียดเสียงผู้หญิงเขาอะเฮ้ยเธออะไรกัน
<laughs>
แต่เราก็รู้สึกว่าโอ้แต่ตอนหลังเราเข้าใจ
ค่ะ
พอเราเข้าใจการทำงานปุ๊บเรารู้สึกว่าเขาให้ความสุขเขาอันนี้คือก็แปลงไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เสียบไฟสีได้เลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ฟูจิด้วยนะครับ
สายเข้ากำแพงใช้
คุณหนุ่ยจะปล่อยแล้วครับตอนนี้เสียดายนะ
พอดีที่บ้านมีหลายเครื่อง
ว้า
ค่ะก็เลยปล่อยเครื่องนี้
ดีดี
ผมว่ามีคนหลายคนนะที่แบบเป็นนักสะสมนักเล่นกล้อง
อ่า ครับ
ผมว่าบางทีถ้าสนใจนะไม่ผิดหวัง
อืม
ฮะเพราะว่า ผมเห็นการเก็บของคุณหนุ่ยดีจริงๆนะ
ใช่ครับ ดูดีมากเลยยังดูเหมือนใหม่อยู่เลย
ฟิล์มยังใหม่ทุกม้วนนะคะยัง
อืม
เล่นได้ดีทุกม้วน
อืม
เห็นเครื่องฉายแล้ว รู้สึกไงบ้าง
จริงนะชอบนะเพราะว่าเป็นคนโดยปกติผมชอบของเก่าอยู่แล้ว
ชอบมากนะ อืม
อันนี้ก็จริงๆแล้วโหคุณหนุ่ยปล่อยขายก็น่าเสียดายนะ
เสียดายเหมือนกันเนาะ
ถ้าเกิด
คุณหนุ่ยก็เสียดายเนาะ
อืม
แล้วจะเก็บไว้ดีอ่ะ
ก็
คุณหนุ่ยมีหลายเครื่องแบ่งให้คนอื่นบ้างเลย เออช่วงนี้ผมได้ยินว่าคุณหนุ่ยมีผลงานภาพยนตร์นี่ครับ
ผลงานเหรอคะตอนนี้ที่เป็นภาพยนตร์
ครับ
ฉายอยู่ตอนนี้เลย
อ่า
คืออะไรเฮ้ยลูกเท่นี่ลูกพ่อ
โอ้โห
ใช่เลยเรื่องนี้
ของ Transformation Film
ต้องออกเสียงงี้นะ
ผมต้องไปดูให้ได้เนี่ย
ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะไปดูกัน
เตรียมตัว อ่า
ครับ
ดูให้ได้เรื่องนี้
น่าจะทำเงินน่าจะเป็นหนังทำเงินเพราะว่าสนุกตลก
น่า ใช่ผมว่า
อืม
ผมดู teaser แล้วผมดูแล้วน่าดูมากแล้วผู้กำกับก็
นะคะ ค่ะ ค่ะผู้กำกับคือคุณ
กำกับ บุพเพสันนิวาสใช่ไหมอ่า
ใช่ ชื่อคุณหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ที่กำกับบุพเพสันนิวาสอะค่ะ
ใช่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 
ค่ะผู้กำกับหนึ่งใจดีค่ะ
อืม ให้ผมดู
น่ารักมาก
teaser ตอนแรกมองผ่านๆผมนึกว่าหนังต่างประเทศ
เออตัด
อืม
โอ้
ต่อดี
ค่ะ
มันนะมุมกล้อง
มากนะ
เนาะ
มุมอะไรเออไม่หนังต่างประเทศชัดๆแต่พอดูดาราเฮ้ยนี่ของเรานี่นะเออภูมิใจนะฮะ
ใช่ แสงสีอะไรดี <laughs> คุณโป๊ปกับคุณเต๋อ
ฮะ ครับ
น้องโป๊ปกับน้องเต๋อเป็น
อ๋อ
โอ้แล้ว
พระเอกซันนี่เป็นนางเอก
อ๋อแล้วคุณหนุ่ยเป็น
คุณหนุ่ยรับบทเป็นป้าต้อย
ป้าต้อยป้าต้อยมี
ค่ะ ป้าต้อยคือเป็นแม่บ้านก็แล้วกันเนาะเป็นแม่บ้านของพระเอก
อือฮึ อ๋อ
ค่ะ
ใกล้ชิดพระเอกเลย
ใกล้ชิดใกล้ชิด
อ๋อ
แล้วช่วงนี้คุณหนุ่ยมีผลงานละครอะไรบ้างครับ
ผลงานละครตอนนี้ที่ เพิ่งปิดกล้องไปแล้วสองเรื่องที่ยังไม่ได้ on air
ครับ
เสน่หามายาของทีวีทันเดอร์
อ๋อฮะฮะ
แล้วก็มีสาวออฟฟิศ2,000 ปี แล้วก็ ที่ยังไม่ปิดกล้อง สาวสองวิญญาณของช่องเจ็ด
อือฮะ
ค่ะยังถ่ายทำอยู่ ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นแนวถ้าชื่อก็น่าจะสยดสยองนะสาวสองวิญญาณ
สองวิญญาณ
นะฮะ
ค่ะ
<laughs> ก็จากหลังจากนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปลพบุรีกันแต่รู้สึกว่าพี่จะหิวใช่ไหมตอนเนี้ยพี่หิวแล้วใช่ไหม
ผมเหมือนได้กลิ่น
อะไรหอมๆ
ในครัว ผมตะกะไปหรือเปล่าไม่รู้ผมได้กลิ่นหอมๆอะไรในครัว
ค่ะครูหนุ่ยเตรียมอาหารไว้ให้
<laughs> มาบ้านก็มาขอ
เรียบร้อยค่ะ
ครูเขากินอีกแล้ว
แต่
อิ่มๆนะคะทานให้อร่อย
ครับขอบคุณมากครับ
มีเมนูเกี๊ยวน้ำ
ครับ
เมนูหมูซั่ว
ครับ
เมนู
จับ
ก๋วยจั๊บเจ
จับเจ
อันนี้ร้านเด็ดเลยใช่ไหมคุณ
ร้านเด็ดค่ะร้านเด็ด
ร้านเด็ดอ๋อ เฮ้ยโหเจอเพื่อนด้วย เพื่อนเพียบเลย เอ๊ะแต่พี่แจ็คกี้ไปไหนวะเนี่ย เอ้า สงสัยจะเป็นศาสตราจารย์แน่เลย ลองเข้าไปดูดีกว่า ศาสตราจารย์ครับ สวัสดีครับศาสตราจารย์
สวัสดี
อันนี้ศาสตราจารย์
ผมคือโคตรอภิมหาศาสตราจารย์ชำนาญชำนิผู้เป็นบุรุษในตระกูลชำนิชำนาญ
โอเคครับ
ผมทราบจากคุณแจ็คกี้ว่าคุณมีเรื่องจะสอบถามผมอะไรบ้าง
ใช่ใช่ตอนนี้ผมหลงกับพี่แจ็คกี้ ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่ที่ไหนเพราะปกติปลาลพบุรีเนี่ย ต้องว่าปางสามยอด
ผมว่าแกไปเลี้ยงอาหารลิงอยู่
นะ เมื่อกี้ผมก็เจอเพื่อนผมสองสามตัว แต่ว่าที่นี่มันคือที่ไหนอาจารย์
ที่นี่เหรอ ตามป้ายจะบอกว่าวัดนครโกษา
วัดนครโกษา
จริงๆแล้วนะ
อ่าฮะ
สถานที่แห่งนี้นะ
อ่าฮะ
ขาดไปอย่างหนึ่ง ขาดคนเข้ามาดู ส่วนใหญ่
เออ
คนมา ลพบุรีมักจะไปพระปรางสามยอดนะ
ใช่ใช่
ไปเยี่ยมชมวังพระนารายณ์
ใช่ใช่
แต่ที่เนี้ยคุณรู้ไหมว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมาก
อือฮึ
อันดับแรกเลย
ครับ
คุณเห็นกองอิฐมหึมานี่ไหม
อ่า
3,000 กว่าปีแล้วนะครับ
โอ้
อันนี้ตั้งแต่ยุครุ่งเรืองของทราราวดี
พาราวดีที่อยู่ตรงพัฒนาการไหม
ผมต้องขอแก้ไข ผมต้องพูดว่าทว
<laughs> อ่าโอเค
าราวดี
ทวาราวดี
คุณ
วันไม่ได้ทำนะเนี่ย
อ๋อไม่ทำอยู่แล้วฮะ
เออมันใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้3,000 ปีนะ
3,500 ปีแต่ว่า
โอ้ ก่อนพุทธกาลสิ
พ อยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7เมื่อ
ครับ
หลายร้อยปีก่อน
อ่า
ก็มา
<laughs>
เหมือนกับว่า มาบูรณะครั้งหนึ่ง
อ่า
คุณสังเกต การเรียงของอิฐเนี่ยจะแตกต่างกันไปจะมีการเรียงอิฐแบบเป็นยื่นออกมาแบบนี้
ครับ อ่าฮะ
หันไปหันมา
ทำไมมันต้อง
มันเป็นการเรียงอิฐของยุโรปตะวันตก
อ๋อ มาได้ไงครับยุโรปมาละโวเอง
ช่วงนั้น อ๋อยุโรปมาเขาต้องการมาเผยแพร่อะไรเหมือนกับว่า
ศาสนา
เผยแพร่ศาสนา
อ๋อ
เนี่ย
มันใหญ่มากเนาะ
มันเป็นนี่คือตั้งแต่ยุคสมัยนั้น
โอ้
แต่ถ้าเกิดเป็นอิฐก้อนเล็ก
อ่า
มันเกิดจากการซ่อมแซม ในสมัยอยุธยา
อ๋อครับ
ก็เหมือนกับว่าการบูรณะเนี่ยเขาเริ่มเก่าแล้ว
อืม
ก็เอาอิฐแซมเข้าไป แซม
อืม
เป็นบางช่วงบางตอนเนี่ย
ครับ
เป็นเม็ดข้าวสมัยก่อน ปั้นกับดินเหนียว
อ๋อ อ่าอ่า
ซึ่งเอาไปเผา ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราสันนิษฐานได้ว่า เมื่อก่อนเนี่ย เราคงจะกินข้าวเหนียวกัน
เพราะว่า
ก็นี่เป็น แกลบข้าวเหนียว
อาจารย์แยกไงครับแกะข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ก้อนกลมและใหญ่กว่า
อ๋อ
ส่วนถ้าเป็นเดี๋ยวจะดูอีกก้อนเล็ก
ครับ
ก็ จะยาวกว่าแล้วก็นั่นคือแป้งสาไอ้ข้าวสาลี
อืมก็
ซึ่ง เนี่ยถ้าเราจะเห็นเนี่ยก้อนที่แตกก้อนที่ชำรุดเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะเห็นชัดเจน ซึ่งจะแตกต่างกัน
โอ้ ใช่ใช่มันเหมือนมีข้าว มีเม็ดข้าวแทรกอยู่นะ
เพราะเวลาเผาเวลาเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า เออ
มันยังคงสภาพอยู่ได้ขนาดเนี้ย
อ๋อ
คิดดูช่วง
เขาใช้ข้าวเหนียวในการทำประสานให้เป็นก้อนเหรอครับ ใช่ไหม
แล้ว
อาจารย์
เรามาดูอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
ว้าว
ตรงเนี้ย
ที่นี่คือ
เป็นศิลปะ น่าจะสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่อย่างที่ผมบอกไว้เนี่ย
อ่าฮะ
เห็น
ครับ
แต่ละองค์เนี่ยจะมีเดือยอยู่ข้างล่าง เนี่ยสำหรับยึด
อ๋อเป็นเทคโนโลยีเนาะ
ฐานเนี่ย เวลาตั้งพระพุทธรูปปุ๊บ
เขาจะมีเดือยอยู่ข้างล่าง
คนยุคนั้นนะ แล้วการหันของเนี้ยด้านหน้าก็จะมีช่องเสมอ
ครับ
มันเป็นช่องทางน้ำไหล
อ๋อระบายน้ำ
อันนี้แบบฮินดู
อ๋อ อ๋อช่องน้ำไหลตรงนี้เนาะช่องน้ำไหลใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเป็นสมบูรณ์นะแล้วเดาได้เลยฝั่งนี้คือทิศเหนือ
อืม
เพราะว่าจะหันทางทิศเหนือเสมอ
คือพระก็จะหันทางทิศเหนือเสมอ
ใช่ อย่างเงี้ย
ไหนฮะ
ท่านคงเสด็จไปต่างประเทศจากพ่อค้าคงจะนำไป
เหรอ <laughs> ซะงั้น
ฮะ ทั้งเศียรทั้งไรน่าเสียดาย
อ๋อเสียดายเนาะ
ฮะ คงเสด็จไปต่างประเทศแล้วล่ะ
เสด็จไปต่างประเทศเรียบร้อย
แต่จริงๆอ่ะด้านใต้ที่ตะกี้เราดูเนี่ย
ครับ
กรมศิลป์ได้ขุดลงไป
อืมพบ
คือชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ พวก เขาเรียกเหรียญ
ครับ
พวกเหรียญบ้างพวกปูนปั้นต่างๆ
อ๋อครับ
แต่ถ้าลึกลงไปอีกที่เขาจุดขุดไปตั้งแต่แรกนั่นน่ะคือเป็นเครื่องมือก่อสร้างในยุคก่อนประวัติศาสตร์
อืม
ถ้าเราจะหาดูได้สิ่งเหล่านี้ที่เขาขุดพบเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
อ่า เหนื่อยแล้วครับอาจารย์
ไม่ยังไง
อืม
ว่าเสียดายนะไม่ค่อยมีใคร ที่เขาอยากจะมาเที่ยวมาอะไรตรงเนี้ย
เพราะว่าพื้นที่มันไม่เยอะมั้งหรือยังไง
น่าจะใช่แต่ว่า
เออ
ถ้าเราจะดูจริงๆยังดูอย่างจะละเอียดนะ
ครับ
เราจะแบบ ดูได้เป็นวันนะ
อืม โอ้ตัวนึงก็สวยมาก
นี่ก็เป็นแมงปอสมัยทวาราวดี
เนาะ แมงปอยังอยู่อีกเหรอ
ฮะ
3,500 ปี
เขากินมันมาตั้งสมัยนั้น
อ๋อเป็นเจนไป
นี่ก็เป็น รูระบายอากาศในสมัยก่อน
อืม ผมนึกถึงสภาพอุโบสถสมัยก่อนเลยจินตนาการเห็นเลย
เราจะเห็นที่นี่หลายที่ยิ่งสุโขทัยจะได้เห็นไปยังพุกามเลย
โอ้
ศิลปะการสร้างแบบนี้ ถ้ายุคนั้นน่ะจะเรียกว่าศิลปะแบบบายน
ศิลปะแบบบายน
เรามาดู การอันนี้น่าจะเป็นในสมัยอยุธยา เพราะว่าการก่อสร้างคุณดูสังเกตจากอิฐ
ครับ
เป็นอิฐก้อนเล็ก
ใช่ อิฐมันจะเป็นก้อนเล็ก แล้วก็แบน แต่ข้างล่างมี
นี่คือกรมศิลป์
น่า คนศิลปากรน่าจะมา
ก็คือเหมือนกับว่า
ปรับปรุง
ปรับปรุงแล้วก็ต่อเติม
อ๋อทำอิฐ
ฐานอย่างเงี้ยไม่ใช่ของโบราณแน่นอน
ทำอิฐ
แต่ก็คงโบราณแล้วก็น่าจะรวมประมาณ50
เพิ่ม
ปีได้
อ๋อ
ในช่วงที่มาเหมือนตอนที่มาสร้าง ศาลพระกาฬนะฮะ
ดู detail ตรงนั้นนะฮะสวยมากเลยฮะ detail ละเอียดมากเลย
ดีเทล
ไอ้
ตรงนี้
ตรง
ที่บอกว่า
เป็นลาย
จริงๆข้างในเป็นโรงลัก
ครับ
สำหรับปิดทองคนสมัยก่อนเนี่ยเอามาปิดทององค์พระ
อ่า อ๋อ
แต่ตอนนี้ทองคงจางหายไปหมดแล้ว
คงหายหมดแล้วล่ะ
ข้างหลังก็เป็นสีชาติ
อ๋อสีแดงอะนะ
ถ้าดูจากพระพุทธรูปนี่ ถ้าองค์ตอนสมบูรณ์คงจะนะคงจะเป็นปางห้ามญาติอยู่นะ
สวยงาม
แล้วดูอ่ะเห็นตรงขอบไหม
ครับ
ยังชัดเจนมากเลย
ใช่ใช่
ยังชัดเจนการแกะลายการแกะเป็นรูปบัวรูปอะไรเนี่ย
ใช่รูปบัวสวยมาก คมมาก
บางงใช้ปั้นมือนะ
ตรงนั้นเลย เออ
ลงดินเหมือนกับว่าดินหมักพวกกับพวกกาว
อืม
สมัยก่อนแล้วก็ปูนแล้วก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างในความรู้ตรงนี้ผมยังไม่ทราบ
อืม
แล้วมาหมักจนเป็นได้ที่แล้วก็มาขึ้นรูป
แล้วก็มาปั้น
บางทีก็ปั้นตรงนี้แหละ
อ๋อ
ปั้นสด
เขาคมมากเลย
อันนี้น่าจะ300 ปี
300 ปีอ๋อ
ไม่ใช่นะคือ300 ปีแหละถ้าสมัยอยุธยาช่วงปลายช่วงกลางๆอ่ะช่วงกลางๆอันนี้คือสร้างเพิ่มในสมัยพระ
อ๋อนี่คือทำเพิ่มมา
เพราะดูศิลปะก็ไม่น่าจะใช่วรชัยวรมัน เพราะว่าคุณดูความแตกต่างจากก้อนอิฐก็ชัดเจนเลย
อืม ครับ อืม อืม
หลังจากที่เรา ไป วัดนครโกษา ต่อจากนี้เป็นการปิด EP นี้โดยสมบูรณ์แต่ มี EP ต่อไป ซึ่งครั้งหน้า แดน วังพระนารายณ์ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดี
นะถือ